ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านคุณ หลังจากที่ผม กินข้าวอิ่มแล้วนะครับเราก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง อยู่ๆกันไปนะครับ สำหรับช่องผมนะครับ มาเมื่อนี้ผมจะพาไปดู วิธีการหาปลากินของผมครับ คือง่ายๆครับ ดักเอาแบบฉาบฉวย นะครับ นะครับ เริ่มบอกจากบ้านก่อนครับ แต่คลิปนี้ ของตรงครับ หวั่นใจนิดนึงครับ กลัวจะ โทรศัพท์ จะเสียหายนะครับเพราะว่าจะต้องลงน้ำนะครับ กลัวนะครับโทรศัพท์ยิ่งมีเครื่องเดียวนะครับ จะถ่ายทำอะไรก็ยากเย็นนะครับ คลิปเต็มวิดีโอเต็มหมด จะลบทิ้งก็เดี๋ยวไม่มีต้นฉบับนะครับ ก็นี่ก็คือแถวหน้าบ้านนะครับ ก็เดินมาหน่อยนะครับ อ๋อคุยเพลินนะครับ เลยทางลง ครับตามมานะครับ ตามมานะครับ หากินหน้าบ้านเนี่ยครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะกินได้ทุกวันนะครับหากินได้ทุกวันไม่มีครับ ยกเว้นตอนที่น้ำมา น้ำแดงๆนะครับถึงเราจะได้กิน ฝนตกแล้วเราถึงจะได้กินนะครับ นี่หวัดเสียวนะครับ ผมยังนั่งคิดติตรองอยู่นะครับ ว่าผมจะ นำโทรศัพท์ไปฝั่งนู้นด้วยไหม นู่นครับเป้าหมายที่เรา คือฝั่งนู้นนะครับ แถวนี้นะครับอันตรายนะครับต้องค่อยๆเดินนะครับเป็นลวดน้ำนะครับ เป็นเหล็กไม่ใช่ลวดน้ำครับขอโทษนะครับ เป็นเหล็กนะครับ นี่เราจะทำการยกขึ้นมาก่อนนะครับเพราะรู้สึกว่าจะสองวันต้องระวังนะครับ เมื่อที่แล้วผมเผลอทีหนึ่ง ปัก นะครับ ปูน นี่นะครับอันตรายนะครับเหล็กนี้ นี่ครับแหลมๆใต้น้ำนะครับมองไม่เห็นที กลัวสนิมนะครับ หาเสียนะครับถ้าโทรศัพท์ตกก็จบเฮกันเลย นะครับเป้าหมายเราอยู่นั่นนะครับ อุ้ยปลาอะไรครับน้อง ไหลอุ้ยน่าเหวี่ยงแหมากเลยครับ โอ้โห แปลกนะครับตอนแรกน้ำไม่เคยแห้งขนาดนี้นะครับ เมื่อสองวันน้ำมาครับ ที่นี่แห้งกว่าเดิมเลย ขึ้นสันดอนนะครับเห็นเลย พื้นธรรมดาในฝายนั่นยังเปิดอยู่ครับกั้นอยู่น้ำก็จะสูงหน่อย ก็เกือบประมาณเอวนะครับ แต่ตอนนี้เหลือแค่ ไม่ถึงตะตุ่มครับ ประมาณตะตุ่มนะครับ ดูนะครับ นี่อาจจะยาวหน่อย นะครับ ก็ว่าจะเก็บนะครับ ดีเห็นน้ำยังแดงอยู่นะครับ ครับวิธีการหากินครับ หากินง่ายๆครับ จะลงข่ายก็ นี่นะครับแต่เราก็ไม่ใช่ลงทุกวันนะครับ ช่วงนี้ก็ก็ ยังห้ามอยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอเวลา หาที่ตั้งโทรศัพท์ก่อนนะครับ ครับ หาที่ตั้งได้ประมาณนี้ครับ มีที่ตั้งนะครับ ไปครับผมยกให้ดู นี่ครับ ผมว่าตรงนี้เรา ผม ถ่ายคนเดียวคนเดียวนะครับเราเทตรงนี้ผมว่าคงจะไม่สะดวก เดี๋ยวเรายกไปดูที่บ้านนะครับ เห็นแล้วนะครับ เห็นแล้วหนึ่งตัวปลาไหลครับ พอได้ครับ แต่นี้เราจะเก็บก่อนครับ ถ้ายัง ยังไงก็ เย็นๆก็ค่อยมาลงอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ออกเดินครับ ตรงนี้มีตอครับ ผมสงสัยมานานแล้วว่าเป็นตอ ตะเคียนหรือเปล่า เพราะว่าตรงนู้นเขามีขุด ตอตะเคียนขึ้นไปหนึ่งตอนะครับ ตรงนี้ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยนะครับ เคยมาเล่นน้ำ มีตอเขาอยู่ตรงนี้นะครับตอนี้ไม่ไปไหน ผมก็สงสัย แต่ผมไม่กล้านะครับกลัว คือเขาก็ไม่ขึ้นนะครับก็อยู่อย่างนี้ แต่ผมสงสัยมันอยู่มาตั้งนานแล้วสี่สิบห้าสิบปีนะครับธรรมดาต้องน้ำเซาะ แล้วเขามาลอกใหม่ตั้งนานแล้วที่จริงน่าจะหายไปนะครับ อ๋อนี่แต่ว่าไม่ อุ้ยปลาไหลครับพี่น้องอุ้ยดิ้นนะครับ นี่ กลัวจะหลุดแย่นะครับ ปลาไหลตัวเต่าตัว ปลากระดีตัวนึงครับ น้ำแห้งจริงครับ นี่จะมาดักทอดแหเนี่ยถ้ามีปลาใหญ่นี่ได้กินเลยนะครับ <laughs> ดักผักบุ้งมาด้วย นะครับมาถึงตรงนี้ต้องใช้ความระมัดระวังครับ ผมพลาดไปทีนึงแล้วครับเลือดเลยครับ ดีนะครับ ที่ว่าฉีดยาเคย วัคซีนกันบาดทะยักมาก่อนแล้วนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ เหยียบไปดิหินปิ้นนะครับ เราก็จังหวะเท้าเราลงไปจังเหล็กพอดี เลือด โทษนะครับ คลิปนี้ถ่ายคนเดียวก็ ประมาณนี้นะครับ การเสี่ยงนะครับ ก็จะหาว่าผมไม่ลงทุน ผมลงทุนแล้วนะครับ คือลงทุนเอาโทรศัพท์ผมไปเสี่ยงการตกน้ำเล่นๆนะครับ <laughs> ครับโทรศัพท์ก็ของถูกครับ ไม่ได้ของแพงครับพอใช้ได้ ซื้อมาเพื่อ ไว้ไปสมัครงาน มีเบอร์โทรติดต่อนะครับ นี่ครับปากนี้นะครับหากินมาเป็นสิบปีแล้วครับ ผมใช้มาเลี้ยงตัวเอง หลังจากที่ผม ต้องไปหลบไปพักฟื้นรักษาตัวนะครับ โดนรถชนครับ เข่าเดินไม่ได้ ลุกนั่งไม่ได้เลยครับ อาศัยอันนี้ครับนี่ทำเองกับมือเลยนะครับ สิบปีนะครับเนี่ย ผุพังแล้วว่าจะทิ้งแต่ก็ยัง ถ้าเอาลงน้ำเมื่อไหร่ก็ คือเป็นต้องได้กินนะครับ ไม่เคยพลาดนะครับอันนี้ปากหมานะครับอันนี้ สุดยอด กินทุกอย่างครับ